ครับ คันนี้มีมีคอกแบะน้ำครับ ใส่ลายก็เป็นตันมาแล้วเนี่ย เออเว้ยรีแมปควันกุ๊บมา เออเว้ย เสียงหอนมากันยังวะ เป็นตันแล้วไอ้น้อย เออเว้ย รั่วแบะครับ โอ้ <laughs> เสด็จเสด็จนะเนี่ย แต่งแลนครับคันนี้ สองระบบครับ ก็ได้โมเลนาไงครับ นี่โมเลหลังน้อยครับตรงนี้ครับ เฮ็ดแลนครับ ของแลนครับผม ข้างหน้าโมเลโมเลเจ็ดนะครับเจ็ดนิ้วแล้วตรงนี้ โมนี่ที่เฮ็ดร่องไม้นะครับมันเป็นร่องไม้ เฮ็ดให้มันแลนครับ ตัว เจ้าของรถเป็นอัพเองครับผม เป็นสร้างน้ำครับ แกมาเป็นตันนะเตียนี่สโลนิ่มครับ กระท่อว่าต้องห่วงครับ เต็มกราบ เป็นตัน จากไรแน่น้อยเดียวเนี่ย โอ้สามสิบกว่าไร่ครับผม เป็นตันมาแล้วเนี่ย ก็ได้เออ ก็ได้ครับ ผมว่าถ่าเกี้ยวอยู่ครับ ถ่ามาเกี้ยวอยู่ แบบควันปุ๊บ แต่งปั๊มมาครับ ก็ได้เกียร์ซองอ่ะ เอ้ย ก็ได้ซับมา เอ้ย แรงยี่หลีวะ คันนี้ก็แรงกันครับเครื่องเก้าห้าครับ มีรั่วกันครับผม นี่คันของผมครับ จอดอยู่ครับ เอ้ย เครื่อง อี ที เก้าห้าครับคันนี้ เก้าแรงครึ่งครับ เสียง โมเล่เสียงยังวะเสียงลูกปืนบาลานเซอร์ดังแซ่แซ่แซ่มาแล้วครับ เปิดอ่ะ <laughs> แรงครับ <laughs> เครื่องเยี่ยมให้กันยังวะเครื่องเก้าห้า เสียงแซกครับ เครื่องเยี่ยม คือเยี่ยมมาแต่นะเจ็ด
เออ ไปเยี่ยมครับที่เขาขับมาว่านี่ ที่รถเข็นมานั่งรถน้ำมันกับบ่มีนะ
ไอ้นี่มาครับ <laughs> อี ที เก้าสิบห้าครับ เก้าแรงเกินครับ นี่คันแรงๆครับบุดดับมา ใจรวบแบะครับ อืมยาง ยางแปรแล้ว นี่ครับเป็นตู้เก่านะครับ